รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะ เรอิสริยาอภิชัย มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
กนกพรชาวดอนค่ะ มิสแกรนด์พีคปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับหลวงตาพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ กราบนมัสการหลวงตาค่ะ
จ้าเจริญพรจ้าเจริญพ
นมัสการเจ้าค่ะ
รจ้า
ค่ะ หลวงตาคะ อยากให้หลวงตาเนี่ยค่ะ
จ้า
เอ่อ พูดถึงงานวันที่ สิบเก้า กฐินช่วงเช้า แล้วก็งานลอยกระทงช่วงเย็นด้วยค่ะหลวงตาคะ
จ้าเจริญพรก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการเส้นทางเศรษฐีอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการ ทั้งหลายทั้งปวงขอจงมาเกิดขึ้นและมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังเส้นทางเศรษฐีมาโดยตลอดนะ ก็ขอเจริญพรว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง วัดหัวกระบือได้จัดกิจกรรม ทอดกฐินสามัคคี โดยมีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเรืองโรจน์พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดและในต่างประเทศ ก็ได้หลั่งล้นหลั่งไหลไสทานศรัทธากันมาร่วมกัน ทอดกฐินสามัคคีในงาน ทอดกฐินในคราวครั้งนี้แล้วก็ยังได้มี มิสไทยแลนด์เวิลด์มิส แกรนด์พริกแล้วก็กูรูนักจัด รายการประกวด นางงามทั้งในต่างประเทศและก็ กรุงเทพและสถานที่ต่างๆพร้อมทั้งทีมงานนักร้องนักแสดงดาราไทยทีวีสีช่องหลายๆช่องมาร่วมกันจัดงานในคราวครั้งนี้เจริญพร
ใช่ค่ะหลวงตาก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ การประกวดของเราทั้ง หก รุ่นด้วยกันค่ะ มีการประกวดกระทงด้วยนะคะหลวงตาสวยงามมากๆเลยนะคะ
เจริญ จ้าเจริญพร
กระทงประดิษฐ์กันสวยงามมากๆเลย
เจริญพร เจริญพร
แล้วก็ที่เอ่อตอนนี้นะคะในโซเชียลนะคะ ก็ชมมากๆเลยว่าวัดหัวกระบือเนี่ยจัดงานได้สวยงามมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะหลวงตา
อ๋อจ้าเจริญพร เจริญพรนะฮะก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจทุกๆท่านที่ได้ ติดตามรับชมในทางโซเชียลแล้วก็หลายๆทางช่องทางทาง YouTube ทาง เควสของ วัดหัวกระบือของอกุ้งของ มิสไทยแลนด์เวิลด์ของ อะไรมิสแกรนด์พริกคือหลายๆท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วกดไลค์กดแชร์หลวงตาต้องขอโมทนา
วันเดียวดังมากเลยเจ้าค่ะ
ชื่นชมยินดี กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านแล้วก็หลายท่าน โยมทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดส่ง บุตรหลานเข้ามา ประกวดหนูน้อยนพมาศประกวดนางนพมาศและก็เทพธิดานางฟ้าหรือว่า เขาเรียกหญิงก็หญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิงแต่ว่ามีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดใน ด้านกัดจัดกิจกรรมต่างๆต้องขอโมทนา ชื่นชมยินดีทุกๆท่านที่ได้ รวมพลังรวมความสามัคคีกันจัดกิจกรรมในคราวครั้งนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปได้ด้วยดีก็ขอเจริญพร
แล้วงานต่อไปนี่นะคะที่วัดหัวกระบือจะมีงานอะไรคะหลวงตา
เจริญพร เจริญพรวัดหัวกระบือนี่มีกิจกรรมตลอดต้องบอกว่าทุกวันนะโดยเฉพาะภายในอุโบสถวัดหัวกระบือหลวงพ่อโตพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถเนี่ย ทุกๆวันจะมีโยมมาหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเดินทางพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติเข้ามากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาเนี่ย <coughs> ถวายสังฆทานมาซื้อสินค้าราคาถูกแล้วก็มาเนี่ยพาเด็กๆเล็กๆน้องๆให้เข้าหาวัดของศาสนาเรียกฝึกให้เด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆรู้จักวัดรู้จักศาสนารู้ว่าอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน
คนที่เขามาที่ช่วยที่มาช่วยเหลือวัดหรือว่ามาทำบุญกับวัดเนี่ยนะคะหรือจะมาถวายสังฆทานต่างๆให้กับหลวงตาเนี่ยสังฆทานที่ได้มาก็เอาไปบริจาคต่ออีกใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญ อาจารย์เจริญพรที่โยมมาถวายสังฆทานเป็นข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเมื่อโยมมาถวายแล้วหลวงตาก็รวบรวมไว้ นำไปสงเคราะห์อนุเคราะห์ คนกำพร้ายากจนหรือว่าสถานที่ที่ ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนก็จะนำไปช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์กันตามกำลังตามความสามารถ แต่ว่าก็ขอฝากโยมว่า โยมถวายสังฆทานเนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปได้อยากให้เป็นของแห้งที่เก็บไว้ได้นานอย่างพวกมาม่าไวๆนะหรือว่าข้าวสารเนี่ยข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้มาม่าไวๆพวก นมที่เก็บได้นานๆ ก็จะได้รวบรวมไว้นำไปสงเคราะห์อนุเคราะห์เด็กนักเรียนบ้างแล้วก็ประชาชนคนที่ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนนะโดยเฉพาะข้าวสารเนี่ยโยม
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกเดือนอทางวัดหัวกระบือจะต้องส่งไป
ค่ะ
สงเคราะห์เด็ก ที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านเขาเตียนซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงตา
อืม
ไปซื้อที่สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อของเราณที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีที่นั่นเราก็ต้องไปช่วยไปแจกข้าวสารอาหารแห้งอย่างคราวที่แล้วไปทอดกฐินสามัคคีณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงปลื้มใจภูมิใจมากที่เราได้ไปช่วยสงเคราะห์เขาแต่ก็เนี้ยของที่โยมนำมาถวายสังฆทานมาถวายหลวงตา แล้วก็หลวงตาก็รวบรวมไว้ก็นำไปสงเคราะห์อนุเคราะห์ เยาวชนคนของชาติและประชาชนที่ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน ในเมื่อคราวที่ประสบอุทกภัยด้วยเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะแบบนี้เราเรียกว่าได้บุญสองชั้นได้ไหมคะหลวงตา
จะ โยมมาถวายกับหลวงตาแล้วได้บุญแล้วหลวงตานำไปสงเคราะห์อนุเคราะห์เด็กนักเรียนหนูหนูน้องๆญาติโยมที่
ค่ะ
ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนโยมก็ได้กุศลอีกวาระหนึ่งเจริญพร
แล้วเกี่ยวกับวัดนี่ล่ะคะหลวงตาหลวงตามีวิธีการจัดการยังไงพระลูกวัดเนี่ยเยอะมากใช่ไหมคะหลวงตาตา
อ๋อเจริญพรก็พระลูกวัดในวัดนี่ท่านก็ มีอะไรก็เราก็มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพราะว่าเมื่อบวชมาแล้วก็นับว่าเราเป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันเพราะหลวงตาส่วนมากหลวงตาเป็นพระอุปัชฌาย์พระที่บวชมาที่วัดหัวกระบือหลวงตาจะฝึกเรื่องการเป็นคือบวชมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราถนัดด้านไหน
ค่ะ
ทำด้านนั้นที่นี่จะมีเรามีโรงงานฝึกให้ทำเฟอร์นิเจอร์ฝึกงานซ่อมซ่อมเครื่องซ่อมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝึกสอนหมด ดูพระพี่เลี้ยงองค์ไหนเป็น ชำนาญมาก็เป็นหัวหน้าแล้วก็ดูช่างออกช่างเชื่อมช่างอะไรต่ออะไรเรามีหมดมีทุกสิ่งทุกอย่างหลวงตาคุยอยู่เสมอเสมอพระที่บวชพระกระบือโยมศึกหาลาเพศไปแล้วเป็นอะไรมาอย่างเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างฉะนั้นลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยบวชมาแล้วศึกษาวิชาด้านนี้ใช้เวลาว่างจากไหว้พระสวดมนต์มาประกอบทำสิ่งก่อสร้างในวัดวารามต่างๆเนี่ยศึกหาลาเพศไปมีวิชาติดตัวไปเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างนี่มากมายหลายรูปหลายองค์โยมที่เห็นนี่นี่นี่ฝีมือของพระเณรที่วัดเราทำช่างที่นี่เราจะมีช่างประจำวัดเอ่ออะไรก็ตามเราสร้างเราทำนี่นี่แม้แต่นี่ก็ฝีมือพระที่หลวงตานั่งนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดนานแล้ว
อันนี้นานแล้วนะคะหลวงตา หลวงตาคะอุทยานวังมัจฉาเนี่ยบริเวณรอบอุทยานเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะหลวงตาเป็นฝีมือของพระที่นี่หรือเปล่าคะหลวงตา
เจริญพรไม่ใช่เฉพาะอุทยานวังมัจฉาแม้แต่สะพาน
ค่ะ
ที่โค้งสวยงามนั่น
ค่ะ
ฝีมือพระสงฆ์สมณเณรในวัด
โอ้
ทำเทปูนแล้วก็ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอ่าเขาเรียกสวนเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเป็นฝีมือของพระสงฆ์สมณเณรในวัดหัวกระบือนี้ซึ่งเป็นลูกเต้าเหล่าหลานของโยมที่บวชมาแล้วเนี่ยเนี่ยเขาเรียกบวชมาแล้วทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่วัดแก่พระศาสนาก็ต้องเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดีเจริญพร
กับนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ
เจริญพร
ขอถามว่าเอ่อ บวชหลวงตาเมื่อไหร่จะเสร็จเจ้าคะ
อ๋อตรงนี้มีคนถามประจำว่าโบสถ์เมื่อไหร่จะเสร็จเจริญพรโยม โบสถ์ที่วัดหัวกระบือนี่เสร็จเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ใช้ประโยชน์มาได้ตลอดจัดประชุมจัดกิจกรรมต่างๆแม้แต่จัดงานทอดกฐินเมื่อวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ใช้อุโบสถหลังนี้ฉะนั้นอุโบสถหลังนี้เป็นทั้งศาลาปฏิบัติธรรมเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์เป็นทั้งอุโบสถเป็นที่เกิดของพระสงฆ์ แต่ว่าสำเร็จเป็นขั้นตอนเราทำแล้วให้เป็นศิลปกรรม ที่ต่อไปจะเป็นศิลปกรรมชิ้นหนึ่งที่เชิดหน้าชูตาเป็นจุดดึงดูดชาวต่างประเทศให้มาเที่ยวมาชมและเป็นสมบัติของไม่ใช่หลวงของหลวงตาไม่ใช่ของใครเป็นสมบัติของประเทศชาติศาสนา
ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ชมรายการอยู่นะคะ มาทำบุญที่วัดนะคะ มาพาบุตรหลานมาที่วัดนะคะ มาไหว้สักการะนะคะ หลวงพ่อโตของเรานะคะ หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดหัวกระบือนะคะ มาเอ่อให้อาหารปลานะคะ มาไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ แล้วก็มาพูดคุยมาฟังธรรมะจากหลวงตาวิบูลย์ของเราด้วยนะคะ เชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ
หลวงตาเจ้าคะ เอ่อช่วงนี้โควิดนะคะ หลวงตาทางวัดมีเอ่อมาตรการจะ แก้ไขเรื่องโควิดยังไงบ้างคะ
เจริญพรที่วัดหัวกระบือเราเนี้ยโยม หลวงหลวงตาไม่ได้ประมาท โยมมาแล้วไม่ต้องกลัวในโบสถบริเวณสถานลานบุญเมื่อถึงเวลาเย็น ปิดอุโบสถแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ทุกทุกจุดเพราะฉะนั้นโยมมาแล้วเนี่ยบางคนบางบ้านโยมอาจจะไม่มีเครื่องเช็คอุณหภูมิที่นี่มีเครื่องเช็คอุณหภูมิมีน้ำยาฆ่าเชื้อมี เจลล้างมือมีแมสทุกสิ่งทุกอย่างเราป้องกันให้ญาติโยมท่านสาธุทุกท่านและโดยเฉพาะโยมมากราบหลวงพ่อโต หมอยาแล้วเนี่ย บางคนบางท่านเป็นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถเป็นสิ่งมหัศจรรย์หายได้ก็จะนำพวงมาลัยไข่ต้มมาถวายกันเป็นประจำทุกวันฉะนั้นถ้าโยมมาเช้าเช้าหรือวันอาทิตย์โยมสิ่งของสักการะในอุโบสถนี้เต็มมากมายหลายท่านเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะก็ช่วงนี้อยากให้หลวงตาให้พรนะคะ แล้วก็ให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรก็ญาติโยมท่านสาธุชน ก็ได้รับชมรับฟังรายการมาก็น่าจะนานพอสมควรแต่อย่าเพิ่งเบื่อก็ขอฝากว่า ญาติโยมท่านสาธุชนเราท่านทั้งหลายเกิดมาพบหนึ่งชาติหนึ่งเราเกิดมาในภพนี้ชาตินี้เราเกิดมาด้วยกุศลผลบุญหรือกุศลกรรมนำให้เรามาเกิดโดยเฉพาะมาเกิดเป็นมนุษย์ ยิ่งได้มีโอกาสพบพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องยากนั้นนี่อาศัยว่าเรามีบุญเก่าได้กระทำไว้ในอดีตชาติ ฉะนั้นเกิดมาภพนี้ชาตินี้ก็อย่าปล่อยให้วันเวลาต้องฆ่าชีวิตของเราให้ล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์พยายาม ใช้ชีวิตให้มีค่าชีวิตของเราสูญสลายหายไปทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงถ้าเราไม่ทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาแล้วก็เรียกว่าเกิดมาแล้วไร้ค่าไร้ราคาไม่มีประโยชน์ คนที่เกิดมาแม้ ไม่เพียงไม่นานถึงหนึ่งปีสองปีถ้าทำตนประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาแล้วก็ชีวิตไม่ไร้ค่าเกิดมาเป็นประโยชน์แต่ถ้าบางคนไม่ทำอะไรเลยสร้างกรรมทำเข็ญสร้างกรรมทำเวรคดโกงกอบโกยเก็บกรรมคิดว่าสมบัติจะเป็นของเราตลอดกาลตลอดไป ล่วงลับดับจิตไปแล้วอะไรไม่ได้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายฉะนั้นวันนี้หลวงตาพร้อมมิตรไทยแลนด์เวิลด์มิตรแกรนด์พิกที่มาร่วมคุยกันในรายการเส้นทางเศรษฐีในคราวครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่นี้ขอท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในการดูเส้นทางเศรษฐีและเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝัน เพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสีก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเราลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตรา ไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ มเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก่อเสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา